แล้วปีนี้เราก็ได้เช่าบ้านหลังนี้ครับ นี่ก็คือ backstage chalet มันอยู่ที่คืนละเกือบ สามแสน บาทครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชั้นนะครับ กระจกมาปั๊บ อย่างแรกเลย เราจะเห็นวิว matterhorn ให้มันรู้ซะบ้าง คนหัวครัวมาแล้วครับผม
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่ คนหัวครัวโอ้เนี่ยคนหัวครัว เสื่องเนี่ยเราก็พาแบรนด์โง่เง่าเต่าตุน <laughs> กินกินของเรามาถึงระดับนี้แล้วนะครับก็นี่ก็คือ zermatt ที่สวิตเซอร์แลนด์ประเทศที่แพงสุดในโลกแล้วก็เป็นลานสกีที่เรียกว่าน่าจะโด่งดังที่สุดในโลกลานหนึ่งนะครับแล้วปีนี้เราก็ได้เช่าบ้านหลังนี้ครับนี่ก็คือ backstage chalet เราทุ่มทุนสร้างครับไม่มี Sponsor ส้นเลยเช่นเคยนะครับผมค่าเช่าบ้านเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับช่วงระยะเวลาที่เราเช่าบ้านหลังนี้จริงๆแล้วเราเช่าไปเมื่อสองปีที่แล้วแต่มันโดนโควิดนะครับ rate ที่เราได้มันก็ถือว่าเป็น rate ที่ไม่ได้รุนแรงเท่านี้แต่ถ้าเกิดว่าเปิดมาดูทุกวันนี้เนี่ยใน season ตอนนี้มันอยู่ที่คืนละเกือบ สามแสน บาทครับเรานอนกันอยู่ทั้งหมดเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์เพราะค่าเช่าบ้านของเราเนี่ยรวมๆแล้วเกือบสามล้านบาทสามล้านบาทครับเดี๋ยวมาดูก่อนนะว่าข้างในเป็นยังไงกับที่พักราคา เกือบเกือบสามล้านบาทต่ออาทิตย์ ห้องแรกก็เป็นห้องเปลี่ยนรองเท้าเก็บเสื้อโค้ทคืนละสามแสนบาทนี่มันนอนกันยังไงวะ กูก็ไม่เคยเหมือนกันทางตรงดีไปมานอนแพงขนาดนี้หรอกเต็มที่คืนละสักสองแสนนะ มีทั้งหมดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าชั้นนะครับมีห้องใต้ดินเป็นห้องโรงหนัง cinema ห้องนี้ก็จะเป็นห้องสกีนะครับมีฟิตเนสเล็กๆมีซาวน่าห้องนอนชั้นหนึ่งห้องนอนชั้นสองวันนี้คือไม่ได้สกีเพื่อที่มาถ่ายรีวิวบ้านให้ทุกคนได้ดู มองตรงนี้ ฟ้านี่ แล้วก็จะเห็นนะครับทะลุ ไปถึงชั้นล่างเลย เวลามีแท็กซี่แท็กซี่มาเขาจะรอเราก็จะเห็น ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องถอดรองเท้านะครับมาถึงปุ๊บทุกคนก็จะมา ถอดรองเท้าตรงนี้วิวสวยแล้วบ้านที่สำคัญคือจะมี balcony หรือระเบียงเนี่ยตลอดทุกชั้นทุกห้องสามารถออกไปชมวิว enjoy กับบรรยากาศที่สวยงามของ zermatt ได้ทุกจุดจริงๆแม่งเสียดายที่หายเลย วันที่จะถ่ายแม่งเสือก บอกมาแดดไม่ดี วันแรกที่อย่างสวยอะแต่เวลาไม่พอ นะก็เอาเท่าที่ได้เลยนะ ตามเวรตามกรรมครับผม อยากให้เห็นแบบสวยๆถึงผมจะเป็นคนหน้าเผาที่ไม่ได้เรื่องแต่ผมก็ รักลูกเพจของผมทุกคน นะ ระเบียงใหญ่ทั่วนะครับ ชั้นนี้ก็จะมีสองห้องนอน อันนี้ก็เป็นห้องนอนของน้องพี่ ห้องนอน master ก็จะเป็นห้องนี้นะครับ ก็คือห้องของพี่นั่นเอง อยู่มาสองสามวันอาจจะรกนิดหนึ่งนะ วับ นี่ห้อง master นะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยคือว่าตรงนี้เป็นไฮไลท์นะครับผม ไม่ใช่เตียงหน้านะครับ นุ่มสบาย นี่ขนสัตว์เนี่ย ก็คือ master ของเราก็คือ เปิดกระจกมาปั๊บ อย่างแรกเลย เราจะเห็นวิว matterhorn matterhorn นี่ก็เป็นหนึ่งในภูเขาที่โด่งดังในโลกนะครับ ใครที่ไม่รู้เคยกินในช็อกโกแลตโทโบโลนไหม จะเป็นรูปของภูเขานั้นอยู่นะครับ วิวสวยมาก ในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยชัด แต่ว่าในชีวิตจริงนี่คือสวยที่ แล้วก็ที่สำคัญที่บอกทุกจุดทุกมุม take view ได้หมดนะครับ คือวิวสามร้อยหกสิบองศาเลย เปิดมา แล้วก็ระเบียงเช่นกัน ระเบียงที่นี่ก็คือทุกจุดทุกมุมเป็นระเบียงหมด เปิดอย่างนี้ได้นะครับ ออกมาอย่างนี้ ถ่ายรูปได้ทุกมุมนะครับ ข้างบนนั่นเป็นโซนห้องกินข้าว ลบสามองศานะฮะทุกคน ต้นคริสต์มาสนะสวยไหมโอ้แดดลำไรมาอย่างนี้ ขนสัตว์นะครับ นั่งจิบกาแฟ หรือเป็นกิน breakfast ก็ได้ นี่ take full view ขึ้นมา แล้วก็เป็น matterhorn แล้วก็ออกทางนี้ได้ โอเค นี่คือ master นะครับ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเสื้อนะพาไปดูข้างบนด้วย เรียบร้อยโคตรขั้วเดี๋ยวพาไปดูโซนแดก staircase ทุกอย่างนะครับ ก็จะเป็นกระจกหมดทำให้มันเห็นความโปร่ง เพราะว่าที่ดินมันแพงฮัลโหลพี่นุชซี่
Hi
นี่ครับก็ทุกอย่างจะแบบโปร่งที่สุดเท่าที่โปร่งได้เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่นี่ก็คือวิวนั่นเอง
อันนี้คือกระจกที่ทำมาจากเพชร
<laughs> แพงมาก
เชื่อว่ามันแพงกับกระจกนี่แหละเพราะว่ามันทำมาจากอัญมณี
อันนี้ก็น้องๆวันนี้ไม่ได้ไปสกีกันสองคนนะครับผม สวัสดีครับคุณงี้ สวัสดีครับพี่ปาง อันนี้ไม่กล้าออกสื่อนะ เพราะว่าสงสัยจะไม่ได้แต่งหน้า
กลัวผัวเห็น
อ๋อกลัวผัวคือผัวที่เมืองไทยเห็นนะครับผม
ใช่
หนีผัวมาอ่ะให้รีวิวบ้านก่อนนะครับ โซน living area ก็คือพื้นที่ใหญ่มาก แล้วก็ตอนคืนมานั่งเนี่ยฟัง YouTube กัน ตรงนี้ แล้วก็นั่งกิน <laughs> ที่นี่เหล้าไวน์ถูกมากนะครับ Glenfiddich มาเมืองไทยขายประมาณ สองพัน กว่าบาทสามเกือบเกือบ สามพัน ที่นี่ขายอยู่ประมาณพันบาทเท่านั้นเอง อาหารการกินแพงแต่ว่าภาษีเหล้าไม่แพงนะครับ เนี่ยเราก็คือสต็อกแบบไทยๆเลยอะก็มีเครื่องปรุงเครื่องปรุงเยอะมาก
รู้ชอบอันเนี้ย แล้วก็ที่มันเป็นแบบที่มองขึ้นไปเห็นแบบท้องฟ้าแล้วก็ภูเขา
อืม เห็นวิวฮะ
ตรงนี้คือสวยมาก
อันนี้เราทำข้าวกินกันเองทุกวันเลยนะ
ใช่
แล้วก็สนุกไปอีกแบบนะ พี่ว่ามันก็ได้ประหยัดด้วยแล้วก็ได้พักผ่อนอยู่ร่วมกันนะนั่งดื่มนั่งคุยกัน
กินพริกเน่ามาสองวันแล้วเนี่ย
<laughs> อ่าเดี๋ยวให้ดูกันนะ แล้วที่นี่นะครับก็คือน้ำเขาเนี่ยอร่อยมาก น้ำก๊อกเนี่ยนะ มันก่อน ขอทีมงานโรงแรมบอกเอาน้ำเปล่ามาให้หน่อย เขาตกใจถามเอาน้ำเปล่ามาทำไมในเมื่อแร่ธาตุน้ำ mineral จากเทือกเขาสวิสแอลป์คือน้ำที่ดีที่สุดในโลก คุณจะไปซื้อน้ำที่มันห่วยกว่าทำไม มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่ถ่ายกับเมือง zermatt นะครับ เตาผิง ปล่อยควันมาร้อนๆ ได้บรรยากาศมาก เดี๋ยวหมูกระทะกันมุมนี้ ส่วนมุมนี้จะเป็นมุมที่ take view ของ matterhorn matterhorn ที่เราบอกกันไปนะครับภูเขาที่โด่งดังที่สุดอันหนึ่งของโลก วันนี้เสียดายนะครับ หมอกมันลงนิดนึง แต่ก็นี่ ยังเห็นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถมานั่ง take view ได้ โอ้โหเฮียไม่น่าไม่น่าจะนั่งกันไหว <laughs> หิมะตกเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดเราหนาวเมื่อไหร่นะครับ นี่เตาผิงเล็กๆอึ๊บจุดตรงนี้ เขาจะมีเชื้อเพลิงเขาวางตรงนี้ ส่วนไม้ก็เอามาให้ใหม่ทุกเช้า แล้วเราก็ปิดหน้าต่างตรงนี้ มันก็จะได้ชมบรรยากาศของเตาผิงไปด้วย ผมไปด้วย เอ็ดสุดตีน นี่เป็นห้องติดห้อง living room นะ เข้ามาปั๊บ ห้องน้ำนี่ธรรมดาไม่มีอะไร แต่ตรงนี้ซาวน่าและซาวน่ายังไม่พอ นี่ครับ นี่คืออ่างจากุซี่ ที่นั่งได้ไม่รู้นั่งได้กี่คนนะนั่งได้เยอะ แล้วที่สำคัญเราสามารถที่จะกดมันเนี่ยให้มันเลื่อนขึ้นไป เดี๋ยวหน้าต่างสองอันนี้จะเปิด อย่างนี้ขึ้นไปแล้วเราจะอาบน้ำข้างบน เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำแต่เกินพาไปดูบ้านก่อน มันยังมีจุดน่าสนใจเยอะมาก ไปลงไปดูชั้นล่างกันฮึบฮึบมันมองทะลุได้หมดเลยครับ ด้วยพื้นที่ที่แพงเนี่ยพี่ว่าการทำให้ทุกอย่างโปร่งเนี่ยมันจะให้ทำให้ดูบ้านใหญ่ แล้วบ้านก็เป็น material ที่แบบ mix and match แบบแปลกๆนะ คือใช้ไม้แบบไม้โอ๊กแต่ว่าบางจุดก็ไม่ใช่ไม้โอ๊กที่แพงเนี่ยดูอย่างประตูก็เป็นไม้โอ๊กธรรมดา แต่บางจุดนี่ก็จะเป็นไม้โอ๊กแบบหนาชิ้นใหญ่นะครับ พวกนี้ราคาจะสูงมาก นี่ กระจกแบบกันกระสุนเลยแหละนี่อย่างแพงเลย ม่านทุกตัวนะครับ ก็เป็นม่านไฟฟ้าหมดพี่ก็กดเปิดปิดไม่เป็นนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเปิดให้มันดูโปร่งเดี๋ยวพาไปดูชั้นข้างล่าง เป็นฟิตเนสเล็กๆ มีห้องซาวน่า มีห้องอาบน้ำแล้วก็เป็นห้องสกีแน่นอนครับ เรียกว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาที่ zermatt ก็คือจะมาสกี คนหัวครัว ไม่รู้มีขายอยู่ไหมครับ สั่งๆนะครับ หมดไปเยอะ ชั้นลบหนึ่งนะครับ นี่เป็นห้องสกี ทุกเช้าเราจะตื่นขึ้นมา แล้วก็มาเอาสกีจากตรงนี้ วันนี้พี่ไม่ได้สกีก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะครับ รองเท้าจะอยู่ในตู้พวกนี้ ซึ่งตู้พวกนี้ทุกตู้คือตู้ heated นะครับ ก็คือมันจะมีอุณหภูมิความอุ่นปรับ ตื่นเช้าๆมาหนาวๆเนี่ยเราเอารองเท้าเอาส้นตีนของเราเนี่ยแยงเข้าไปตีนแยงรองเท้า มันจะแบบโอ้อุ่นสบายเหมือนกับ ที่เราคุ้นเคย เสื้อผ้าสกีก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ใครมีถุงมือแว่นตรงแว่นตาแว่นยางไหนๆเราจะเล่นขนาดนี้แล้วนะก็อีกสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ ก็จะเก็บไว้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เจ๋งนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำซึ่งมันจะมีอยู่หลาย mood and tone มาก เวลาเราอาบน้ำอาจจะอาบชอบแนวแนวป่า ambient ป่า กดปั๊บมันก็จะเป็นเปลี่ยนแสงแล้วก็มี ambient ของป่า อ่าเฮีย ไปดิ และคือมันเป็นเรียกว่าระบบห้องน้ำที่ สี่ ดี นึกไหมเคยดูโรงหนัง สี่ ดี ไหมถ้าเป็นเราดูอย่างเงี้ย สอง ดี เห็นซ้ายเห็นขวา สาม ดี มันจะพุ่งมาข้างหน้าได้ด้วย สี่ ดี เนี่ยเขาจะใส่กลิ่นไปด้วยนี่ได้เสียงของตัวไม่รู้แล้วก็ สัมผัสของน้ำเสียงของนกแล้วก็มีกลิ่นด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นใต้น้ำ ว้าว ฟิตเนสครับสำหรับใครที่อยากออกกำลังกายนะครับออกมาก็ดีนะครับอ้วนเป็นหมูและอีกควายตรงนี้ก็จะเป็น steam room เล็กๆสามารถมาใช้ steam room ได้มามีห้องเล็กห้องหนึ่งห้องลบสองแน่นอนบ้านใหญ่ขนาดนี้มัน ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เอาหญิงมาอย่างเดียวนะครับผมหลายคนก็จะมาในรูปแบบของครอบครัวครับ อ่ะนี่ก็เป็นห้องเรียกว่าเป็น movie room นะครับโรงหนังเล็กๆข้างบนสามารถเดินไปได้มีออฟฟิศเล็กๆสำหรับคุณพ่อที่อาจต้องนั่งทำงานแล้วก็เฝ้าลูกหรืออะไรข้างล่างนี้ก็เด็กๆมานั่งดูการ์ตูนอะไรกันได้ครับเด็กๆก็จะชอบนะครับเล่นบอร์ดเกมอะไรก็ว่าไปหรือถ้าเอาเด็กมาก็เอามานะครับเอาเด็กมาได้ก็ ประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเราไปแช่อ่างจากุซี่ outdoor ไหมพี่อยากรู้เหมือนกันว่าการอาบน้ำในอุณหภูมิลบสามองศานี่แม่งเป็นยังไงมา โอเคมาดูไฮไลท์กันเลยดีกว่าดูสิ
ฮัลโหล Merci beaucoup
อ่าไมกี้
Hello.
เบิงมูเบิงอย่าถ่ายต่ำมากไม่ได้เห็นพุงหมด ตอนนี้มันอ้วนจากุซี่ส่วนตัว นี่
ว้าววู้
เปิดไหมอ้าว เบิงมูเบิงเบิงเบิงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว zermatt มันต้องรู้ <laughs> พี่ไทยมาแล้ว
โอ้ยเอาแขนขึ้นอย่างหนาวเลยนะ
ให้มันรู้ซะบ้างคนหัวครัวมาแล้วครับผมฝรั่งคงงงอ่ะโอ้ มึงเล่นอะไรกันวะมึงเล่นมึงเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอโอ้นี่น่าจะลบประมาณสามองศานะเนี่ยตอนเนี้ยดูวิวครับ เบิงครับเบิงเบิงเบิง
Open the border please อ่าขอบคุณครับ
ไปไงครับวิวของเรา มันต้องอย่างนี้ครับคนหัวครัวครับผมสุดอะ
ทุกคนอลังการงานสร้าง
อืมข้างหลังนี่ก็มี matterhorn นะครับ วิวแม่งสุดตีนจริงๆเดี๋ยวคืนนี้เอาวิสกี้ขึ้นมาแดกกับหิมะตรงนี้เนี่ย เนี่ย โอ้โหเท่นะ อาซาแฮชนะครับ
ยอด
ช่องไมกี้ซีเดเวิล
สุดยอด
ใครที่คิดว่าคนหัวครัวทำอะไรโง่ๆแล้วใช้งบมาซื้อเปลืองแล้ว ขี้โม้ละผมบอกเลยครับน้องชายผม ขี้โม้กูอีก อ้าวเดี๋ยวสัมภาษณ์นุชซี่หน่อยกันแล้วกันนะครับ มีอะไรก็ฝากถึง เอฟ ซี บ้างไหมครับวันนี้
เอ่อหลังจากที่ได้มานี่เนาะจ้าเขาเป็นภาษาอีสานเนาะ นนก็รู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตน่ะคือการหาประสบการณ์ ถ้าเกิดว่าทุกคนมีเงินหรือว่ามีโอกาสกับการมาเที่ยวมาเปิดประสบการณ์ใหม่ให้ชีวิตแบบนี้นนว่าก็คุ้มค่า อืม
คือจริงๆแล้ว เชื่อแหละว่าหลายคนก็อยากนะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องของปัญหาเรื่องการการเงินเยอะนะครับ แต่สำหรับใครที่พอมีเนี่ย ที่ว่าเราซื้อของซื้อของแบรนด์นมาในระดับหนึ่งที่เราพอใจแล้วเอ่ออีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำเสมอคือลองมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับเรียกว่าเปิดโลกทัศน์ของเราให้มันใหญ่ขึ้น คุณจะได้มุมมองอะไรใหม่ๆ คุณจะเห็นวิธีการทำงานของชาวต่างชาติ วิธีการกินอยู่ของเขาแล้วบางทีมันเอามาใช้เอ่อเสริมปรับปรุงแนวความคิดหรือว่าชีวิตของเราได้จริงๆนะครับ ก็อยากเป็นกำลังใจให้เพราะช่วงนี้โรคก็ระบาดนะครับ
มันเหมือนเป็นคนละโลกกับเราเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
คือโลกมันจะกว้างขึ้น คือตอนที่เราอยู่บ้านเราอยู่กรุงเทพเราอยู่แล้วเราคิดแล้วว่าเราเราเหมือนเราเห็นทุกอย่างแล้วเหมือนรู้สึกว่าเออโลกมันกว้าง แต่พอเรามาอยู่อีกซีกโลกหนึ่งโอ้โห มันมีอะไรที่เรายังไม่เห็นอีกเยอะบนโลกใบนี้จริง
มา ทำหมูกระทะให้โลกมันจำเอาดูได้สมาชิกใครอยู่บ้าง
ฮัลโหล
สวัสดีครับไมกี้
Good morning เอาไม่ใช่
สวัสดีครับ
เอา
คนหัวครัว
นุซี่ ปังคุงเง่
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะเป็นมื้อพิเศษนะครับผม
ทำอะไรพี่
หมูกระทะทำกลาง zermatt
เฮ้ยแล้วเอามีกระทะพี่
กูแบกมาจากเมืองไทย โดนฝรั่งฝรั่งมองเอามาทำส้นตีนทำไม หมูกระทะเหี้ยเจ็บเท้า นี่ครับคุณผู้ชมทางบ้าน เตาแก๊ส นี่ คุณดู เฮ้ย ฝรั่งมันถามที่ด่าน Why the fuck did you bring this ศุลกากรเขา Excuse me sir Why the fuck did you bring this เอามาทำส้นตีนทำไม ไปไปไปเดี๋ยวตั้ง station แป๊บนึง
ได้ได้ได้เชิญครับเชิญเชิญครับเชิญครับ
นี่ลบสามองศา นี่ มีเบียร์ อันนี้ทำน้ำแข็ง มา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 นี่นะครับ เราก็ได้เตรียมกันไว้ ว้าว
มาซอสเกาหลีจ้า
อันนี้อันนี้ลืมหมัก
อันนี้คือเผื่อมีคนไม่กินซอสเกาหลีไงกินแบบเหี้ยไปเลยอย่างนี้
อ๋อ <laughs> ว้าว
มีไก่เผื่อคนลดน้ำหนัก
คุณผู้ชมครับนี่เป็นประวัติศาสตร์นะครับ เราจะพาความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับผม อันนี้ฝรั่งเขาเรียกว่า ยู เอฟ โอ นะครับ แม่งกูแบกมาจากกทม เพื่องานนี้ยังไม่รู้เลยว่า อุณหภูมิลบสามเนี่ย เตาแก๊สของเราเนี่ย มันจะเอาอยู่หรือเปล่า โดมาลองดูลองดูลองดูนี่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 โอ้โหดูแช่ไว้แช่ไว้ในน้ำแข็งอันนี้ โอ้ยนี่เย็นเจี๊ยบ ลบสี่คิดดูเดี๋ยวเย็นขนาดไหน
แต่แต่หน้าเหมือนนะหน้าเหมือนใครหน้าเหมือนใคร หน้าเหมือนใครผมผมไม่ได้ว่าแล้วหน้าเหมือนใคร
อันนี้ก็เป็นเบียร์ไม่มีแอลกอฮอล์ของที่นี่นะครับ อยู่ที่นี่ก็ถ่ายรูปไม่ผิดกฎหมายแต่ยังไงเราก็พยายามตัวเซ็นเซอร์กันเลยกันนะครับ เพื่อเข้ากับบรรยากาศ โอ้โอเค ได้เวลาที่รอคอยนะครับ เอ่อ เมื่อกี้มึงก็มีประเด็นที่ดีนะ
ไม่เออพี่แก๊สอะพี่ดูให้ดีนะแก๊สบ้านเขาแก๊สบ้านเรา
ครับ คนละหัวกันเหรอ
อาจจะเป็นคนละหัวกัน
จบเลยนะคลิปนี้
นะครับ
กูแบกอันนี้ได้ผ่านเอ่อฝรั่งเศสมา
เฮ้ย
มาถึงเอ่อผ่านเจนีวามา มาถึง zermatt สรุปแก๊สคนละหัว
ต้องมีสิบหกชั่วโมงอ่ะ ต้องมีสิบหกชั่วโมงเอาพี่พี่ดูที่คนละหัวหรือเปล่า
มึงลองใส่ดิ
อันนี้ที่บ้านเราเรียกหัวครัวดูที่มันจะใช้ได้หรือเปล่า ตัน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 โอ้โหเรียบร้อย
เฮ้ย กูชอบ energy มากเลยนะ
แค่หัวเดียวกันเออ
มันหนาวนี่มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้มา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 
ใช่เปล่าพี่
ร้อนร้อนร้อน
เอ้ยเราไม่มีมันหมู
ไม่เราเรามี
เอาเบเบคอนมาใส่ไหม
เรามีมันทรัฟเฟิลมีมันไอ้อยู่กับซาบา
โอเค
มันไม่ค่อยจะมีแก๊สเลยวะพี่มีปะวะชัวร์เปล่า
ติโน มีดิ นี่มึงเอามือมาดิมึงเอามือมองไม่เห็นมันสว่าง
ซอสสุกหมูสุกแน่
อ๋อ พี่รู้เปล่าว่าหมูกระทะต้นกำเนิดมาจากอะไร
หมูกระทะต้มต้มมาจากอะไร
แต่ผมอันนี้เป็นสาระนะผมจะบอกให้ฟังเมื่อก่อนทหารมองโกเนี่ยแม่งไปรบใช่ป่ะ
อ่า
แม่งหิวเว้ย
อ่า
พอมันหิวใช่ป่ะพี่มันก็ไม่รู้ว่าจะหากระทะอันไหนมันก็มีหมวกแม่งก็เจาะรูเว้ย
อ่า
แล้วก็ทำเป็นกระทะแล้วก็ไปล่าหมูเข้ามา
โอ้
เฮ้ยจริง
อาสานี่กูกูจบปริญญามานะครับผม
จริงจริงพี่พี่พี่อ่านนี่ผม
หมวกมันเนี่ยเป็นเหล็กด้วยเหรอ
หมวกเป็นเหล็กอย่างนี้หมวกเป็นเหล็กอย่างนี้เออหมวกเป็นเหล็กนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
แต่พี่ พี่ต้องรีบใส่น้ำมันด้วยนะหม้อมันจะไหม้
แล้วแล้วมันก็เจาะรูทำเป็นหมูกระทะแล้วญี่ปุ่นแม่งเอามาก๊อปี
อันนี้เดี๋ยวเด๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู search ก่อน
เรื่องจริง
กู search ก่อน
จริงไอ้เหี้ย
กู ไม่ค่อยจะเชื่ออะไรมึงเอาละอย่างแรกเลยดูก่อนว่าเอาอยู่ไหม นั่นครับ เฮ้ยพูดตรงนะเว้ยความร้อนเอาอยู่เว้ยตอนแรกคิดว่าความร้อนเอาไม่อยู่หมูกระทะบองโกงไปจบเลยไหม
ไม่พี่เรื่องจริงพี่ไป search ดูแล้วกัน
โอ้ ยร้อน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 เดี๋ยวเขาลงเลยเดี๋ยวเขาลงเลย ไม่ช่วยเยี่ยอะไรเลยกูใส่น้ำมันไป
อันนี้แหละช่วยสุด
ไปไปไป ต้องให้สาวอีสานทำอุ้ยมาแล้วมามา
ถาม ผู้เชี่ยวชาญด้านหมู
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่นี่วางเลยไหม นี่ โอ้ย
อีกชิ้นหนึ่งที่
โอ้ย เรียบร้อยนี่อย่างดีเลยซาบาติโนทาซูฟี่ ใครที่เดินทางบ่อยๆหรือว่าอยู่เมืองไทยแล้วอยากทำอาหารฝรั่งอร่อย พกไปเลยครับทุกอย่างทรัฟเฟิลอันนี้คือเนยทรัฟเฟิล มันคือสูตรขี้โกงใส่กับอะไรอร่อยทุกอย่าง โอ้ยนี่นี่ หอมให้กระทะมันหอมทรัฟเฟิลหน่อย อืม อ่า
ไม่ทำไมเราไม่เอาน้ำซุปลงลืม
เออ
น้ำซุปต้องลงนี่ เอาน้ำเอาน้ำเปล่ากับรสดีต้องทำน้ำซุปด้วย
จริงเหรอ
อาจจะดำๆเลย
คิดว่าผมว่าให้มันอยู่ข้างบนข้างบนอ่ะ เออเออให้มันดูสวย ลองชิมก่อนไหนๆก็ไหนๆละ อือหือ
เป็นไง
เหมือนเบคอนเลย
มันคือเบคอน
เอาเหรอ
ไม่ใช่หมดกันบ้าง
โอ้ย ผมว่า หมูที่เนี่ยกับหมูบ้านเราไม่แตกต่างกันด้วยพี่
มึงไงเด็กกัน
คือหมูที่เนี่ย มันจะมี ไม่ค่อยมีไขมันอ่ะมันจะมีเนื้อเยอะกว่า คือเป็นหมูที่ healthy อ่ะหมูที่แข็งแรงถ้าเรากินที่บ้านเราแบบมันทำให้ให้เราอ้วนอร่อยกว่าเพราะมันมันเยอะ
อืม
แต่ที่เนี้ยมันก็แค่หมูอ่ะมันคือหมูอ่ะหมูที่แบบ
เวลตี้
ไอหมูเมโซ่มาโซ่มันเยอะแมสมาโซ่มันเยอะ
อืม เหี้ยพริกเอาไม่ออกอีก
อืม
นี่นี่นี่มึงดูนี่
ยังไงพี่ยังไงพี่พี่ทริคเลย
นี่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 กูหาซื้อมาเกือบครึ่งเมืองนะนี่
อือหือโอ้ย
นี่ โอ้ร้อน
เป็นไงพี่เป็นไง ไอ้เหี้ยหน้าอย่างนี้แดกไม่ได้จริงวะ อะไรพี่
น้ำจิ้มนดีกว่า โอ้ทำอะไรทำอะไร
เรามีผงพิเศษนะครับจากเมืองไทยใส่เข้าไปนะครับแม่งจะอร่อยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยผงพิเศษ ยิ่งคลุกกับยิ่งคลุกกับหมูนี่แบบใช่เลยอ่ะโอ้ย
คุณทำตัวอย่างนี้เดี๋ยว เอฟ ซี ผมรักนะฝากช่องเลยเนี่ย
เออฝากไมกี้ซีดีเวิลด์นะครับผมเปิดช่องมาสองปีนะครับ ห้าสิบเอ็ด subscriber แต่พอจบคลิปนี้มาประมาณหกสิบหกสิบ subscriber นะครับก็ไปตามดูได้นะครับไมกี้ซีดีเวิลด์ขอได้เป็นส่วนหนึ่งของช่องคนหัวครัวจะดีมากเลยนะครับแบ่ง
ให้กำลังใจเขาหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่ค่า sub สองเดือนหนึ่งคนนะครับผม เข้าเข้าเข้าน้ำเลยเข้าน้ำอยู่ที่มันดีกว่า
เออยืนรอตั้งนานแล้วยังไม่ได้เลย
ดูควันก่อนดูควันไม่รู้ควันจากหมูหรือควันจากปาก อืม เออ กินไปกินมันได้ feel วะ
รู้ไหมถ้าทำไมไข่สวิตถึงเป็นสีขาว
มันร้อน ทำไม
เพราะอะไรครับ
เพราะมันหนาว
มึงอย่าเอาไข่ต้มมานะมึงเตียมึงเตียอะไรมาเอาไข่ต้มมาเนี่ย
ไม่ใช่
ทำไมไก่ถึงไม่เป็นสีขาวครับเพราะมันต้มมาแล้วครับ
ไอ้เหี้ยกูลาวอีกแล้ว กูลาว
บางทีเราก็ต้องใช้คำว่าอย่าหาทำก็คืออย่างนี้นะครับผม เอากระทะมาคนมาสามประเทศแล้วจะมาทรมานไข้แดกกันที่นี่ เป็นเรื่องที่บ้าบอมากนะครับเชื่อไหมครับมาประเทศที่เต็มด้วยน้ำแข็งสิ่งที่หาไม่ได้คือน้ำแข็งครับผมคือเราหาจากทุกซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีครับแล้วเขาบอกว่าอะไรไหมก็แดกหิมะไปสิที่ zermatt เนี่ย คือต้องบอกว่าเป็นเมืองที่สะอาดที่สุด อุ้ยหญ้าเหี้ยอะไรเต็มที่วะ
เป็นเมืองที่สะอาดที่สุด
ไม่มีรถน้ำมัน โอ้ หนาวมือ ไม่ช่วยเลย หมดนะครับเอาไปเล่นหมดนะครับ โอ้ยกลับเข้ามาข้างในแล้วนะครับมันหนาวจัดแต่ก็มันก็มีความสุขจัดนะครับก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ของเราทุกๆคนนะครับที่ตามรายการบ้าๆบอๆนี่มาเราเริ่มขึ้นมาโดยที่ไม่มีเจตนาจะทำส้นตีนอะไรดีๆเพื่อสังคมเลย
อืมว่าไป
<laughs> คือออกไปแดกตกปลาคือมันเป็นชีวิตที่แท้จริงของพี่แล้วก่อนหน้านี้จริงๆแล้วพี่คนเดินทางเยอะนะครับเที่ยวต่างประเทศค่อนข้างที่เยอะแล้วก็ด้วยโควิดเนี่ยมันก็เราก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยตอนนี้หลังจากที่โรคปิดเริ่มซาลงมาแล้วเอ่อก็เริ่มตรงแล้วนะครับ
เดี๋ยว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  ก็เริ่มไม่บีแล้วอ้าวเดี๋ยวกูจะไปด้วยทำไม โอเค
ก็อาจจะได้มีคอนเทนต์ต่างประเทศบ้าง อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่เราค่อนข้างชอบนะครับเราสกี แต่ว่าไปลุยไปอะไรโหดตามที่ เอฟ ซี ต้องการเนี่ยเดี๋ยวมีแน่เพราะพี่เป็นสายนั้นนี้แล้ว ไปเข้าป่าออสเตรเลีย ลงทะเล เอ่ออเมริกาเนี่ยเดี๋ยวปีนี้เราพาไปลุยกัน ขอบคุณมากที่ติดตามกันมาครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆไม่มีส้นตีนอะไรเลยหาเงินง่ายๆอ่า
โอ้ดีนะมันไม่ใช่ง่ายนะหอบหม้อหมูกระทะกับหอบกระทะมา
เออใช่
กระเป๋าหนักๆอ่ะ
ออกจากเมืองไทยเข้าสู่ปารีสไปถึงเจนีวามาถึง
ใช่
zermatt เออ
ถ้าใจไม่รักจริงๆถ้าใจไม่สู้นี่กูโยนทิ้งตั้งแต่ ปารีสแล้วนะคะ
โอเคครับคุณซี่มีอะไรฝากถึง เอฟ ซี หน่อยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากทุกคนคอมเมนต์ถึงหนูเยอะๆนะคะจะได้ไปถ่ายรายการบ่อยๆ <laughs> แล้วก็นี่เลยค่ะแหนมปลาได้จิตภักดี
ดำไปนิดนึงนะดำไปนิดนึง
โอเค
เดี๋ยวไป
ไออันนี้ไม่ขายมันมันดำไป
เดี๋ยวเทปหน้านะครับจะเป็นการลุยที่กับเพื่อนๆจะสกีกันจากสวิตเซอร์แลนด์ไปถึงอิตาลีอาจต้องข้ามเขาประมาณ สามถึงสี่ เขานะครับขาแพลงกันด้วยก็หวังว่าจะไปกันรอดเรารู้ไงว่า เอฟ ซี ชอบ
ความลำบาก
ลำบากที่อะไรยิ่งถ้า
อุ้ยขาปวดด้วยนะอะไรนะขาเจ็บด้วยแต่ต้องไปสกี
ตกเขา เออ
ด้วยโอ้โหสุดยอดจริง
จ้างกูไปแล้วเสียรายตังค์โอเคเราอยู่ที่สวิสอีกนานนะครับพยายามหาคอนเทนต์สูงๆให้กันเลยกันขอบคุณมากด้วยกัน See you ยังไงก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนมากนะครับที่ติดตามรายการของเราอย่างเสมอมาเลยรักทุกคนนะจุ๊บเจี๊ยบรักมาต้องรักนะแจ๊ะแจ๊ะถ้าเกิดรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับหรือว่าชอบฮาก็ฝากกดไลค์กด subscribe แชร์พี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกอันเนาะแล้วก็แน่นอนอย่างที่เราบอกอ่านทุกอย่างในรายการของเราเนี่ยเราใช้หลักสูตรการทำของดีเจภูมิเมนูนะครับใครที่อยากจะลองทำเองก็เชิญเต็มที่เลยแต่ถ้าใครไม่สะดวกและขี้เกียจเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับแล้วตอนนี้ข่าวดีก็คือคนอยากลีนดีเจภูมิเมนูของเราส่งได้ทั่วประเทศแล้ว แล้วก็ Zero Cal ของเราด้วยนะครับ เครื่องดื่มไร้น้ำตาล ไร้แคลอรี่ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Family Mart แล้วเหมือนกันทั่วประเท